สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ เมษายนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภานะคะ นี่เป็นการอ่านประจำครึ่งเดือนแรกนะคะ ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคืนที่ หนึ่ง ถึงที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกสอง นะคะ ก็คือมีเพื่อนๆ inbox มาบอกว่าให้ทำครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนหลังสิ โอเค แป้งจัดให้ นะคะ นะ จะได้อยู่กันเห็นหน้ากันทั้งเดือนด้วยนะคะ เกี่ยวกับ pick a card อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ โอเค สำหรับสวัสดีชาวสองด้วยนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมว่านี่เป็นการอ่านทั่วไปเป็นดวง general นะคะ อะไรที่คุณฟังแล้วมันใช่คุณก็ไปคิดแล้วก็วิเคราะห์แล้วค่อยๆปรับปรุงกันไปนะคะ โอเคนะ อ่า มาดูค่ะ แป้งขอไพ่ main energy หลักให้กับชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภค่ะ โอ้ว้าว ตอนนี้ในสถานการณ์ความรักของคุณแป้งมองว่าคุณน่าจะเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับ เพราะตัวคุณเองน่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันของคุณนะ คุณก็ไม่ได้มีความสุขหรอกนะคะ บางท่านเกิดชาวราศีมีนลัคนามีน ตัวคุณเอง ไม่อยากลังเลด้วยซ้ำ บางท่านคุยกับ เมษนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษ แป้งว่าตัวคุณเองเนี่ยก็ไม่อยากที่จะไม่ปล่อยคนคนนี้ไปหรอกนะคะ เออ เพราะแต่มันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้น The Tower มาทำไม อ๋อ เขากลับมา ยื่นข้อเสนอ กลับมาพูดคุย แต่ไม่รักษาคุณเอาไว้ เป็นคนที่กลับมาใช้แผนการและเล่ห์เหลี่ยมอะไรบางอย่างกลับมานะคะ หรืออีกในหนึ่งคือถ้าคุณเป็นสามีภรรยากัน หรือว่าในความสัมพันธ์ที่คุยกันอย่างไม่ชัดเจน แป้งมองว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่า มันไปไปกับกับกับความรู้สึกนี้ ตัวคุณเองก็ไปจากเขาไม่ได้นะคะ แล้วตัวเขาเองเวลาที่เขาทำเรื่องอะไรไว้เนี่ย เขาสามารถกลับมาหาคุณได้ทุกครั้ง กลับมา เอาคุณไปอยู่ในความ กลับมาเพื่อที่ให้ตัวเขาไปอยู่ในความรู้สึกของคุณได้อีกครั้งหนึ่ง นะคะ คนคนนี้นะ พอไพ่ The Magician มันออกมาเห็นไหม นะคะ อืม แล้วคราวนี้ค่ะ มาดูว่าตัวเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตัวเขาก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะคะ บ้านเขาน่าจะแตก <laughs> ในบางท่านบางคนนะคะ เขาก็ไม่รู้จะเริ่มต้นใหม่ยังไงนะคะ เขาได้แต่นั่งมองสถานการณ์นะคะ อืม ตัวเขาเองอยากกลับมาในบางท่านบางคนนะคะ เขาอยากกลับมา บางท่านคุยกับชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนเหรอ บางท่านเขาก็อยากกลับมานะคะ เพราะเขารู้ว่าเขาอาจจะให้ stage คุณใน ในที่ว่า เป็นคนที่สอง คนที่รองอะ ในบางท่านนะ ในบางท่านนะ ตัวเขาอยากกลับมาจริงๆด้วย ตัวเขาอยากกลับมาเริ่มต้นพูดคุยความสัมพันธ์อะไรต่างๆ แต่เขาอยากกลับมา มอบความสัมพันธ์อะไรต่างๆให้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง จากก่อนหน้านี้เขาน่าจะทำเหตุการณ์อะไรต่างๆ อย่างที่แป้งบอกว่ามันมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาบางอย่าง แล้วเขาก็ดึงคุณกลับไปให้ ให้ตัวเขาสามารถกลับไปอยู่ในความรู้สึกของคุณได้อีกครั้งหนึ่ง เนี่ย เห็นไหมคะ แล้วอะไรอ่ะ แต่เขาก็จะกลับคุณ เฮ้ย เขาจะดึงคุณกลับไปเป็นช้อยอีกเหมือนเดิมนะคะ อืม นะคะ โอเค แล้วคราวนี้ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยสิคะ ว่าจะเป็นยังไงคะ ของชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภในครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ โอเค อุ๊บ สองใบ แป้งมองว่าใช่ The Wheel of Fortune มันขึ้นแหละ แป้งว่าตัวคุณน่าจะต้องได้คิดอะไรบางอย่าง เพราะคุณไม่ลังเลแหละ Two of Swords มันก็ Reverse ความหลงไหลมันไม่มีอยู่ตรงนั้นแหละ ความเสน่หามันไม่มีอยู่ตรงนั้นแหละนะคะ เพราะว่ากงล้อแห่งจักรวาลมันหมุนแล้ว สัญญากรรมอะไรต่างๆที่คุณมีต่อกันอาจจะคุณรู้สึกว่า มันคงหมดแหละ จบแหละนะคะ นะ อืม การทำงานของมันที่เคยแบกกันเอาไว้ นะคะ เป็นการวนเวียนของการทำงานที่เคยแบกความรู้สึกอะไรหนักๆกันเอาไว้เนี่ย มันน่าจะเปลี่ยนไปแล้วค่ะ แล้วอะไรอีก ต้องอดทนกับความสัมพันธ์นี้นะ แล้วแป้งว่าตัวคุณเองน่าจะไปได้เริ่มต้นใหม่นะคะ แต่เริ่มต้นใหม่ในที่นี้ก็แบบไม่มีแบบแผนอะไรอีกนะ แล้วก็ทั้งไปไปเริ่มต้นใหม่ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ยังไม่สามารถเยียวยาความรู้สึกของตัวเองได้ในครึ่งเดือนแรกอะนะคะ เออ คุณก็ยังจะแอบเสียใจนะกับความสัมพันธ์เดิมๆ หรือว่าความสัมพันธ์ในขณะนี้ที่คุณรับรู้ได้ว่ามันเป็นแบบนี้ แต่คุณจะต้องให้มันเป็นอยู่อย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ ไปเริ่มก็ไปกับเขาไปกับเขานั่นแหละ ไปกับเขาเรื่อยๆนะคะ อืม ทั้งๆที่ตัวคุณน่ะยื่นเหรียญให้เขา แต่ตัวเขา โอเค ตัวเขา อาจจะ อะไรบางอย่าง ตัวเขาอาจจะทิ้งเหรียญ แต่ตัวคุณน่ะยื่นเหรียญนะคะ ในบางท่านบางคน ระวังด้วยว่าจะตั้งครรภ์นะคะ คุณผู้หญิงนะ อืม ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งกันนะคะ ระวังเรื่องการตั้งครรภ์ด้วย แบบประมาณที่ว่าถ้าคุณคุยกับเขาแล้ว ถ้าคุณตัดสินใจที่จะทิ้งเขา แต่คุณอาจจะได้ไปรู้ทีหลังว่าคุณตั้งครรภ์ด้วยนะคะ อันนี้ดวงทั่วไปนะ ดวง general ที่แป้งอ่านในความรู้สึก นะคะ ระวังด้วยนะคะ แล้วก็อะไรอีก แนวโน้มตัวคุณน่าจะขังความรู้สึกของตัวเองอะ เนี่ยเห็นไหม แต่คุณจะบอกเลิกเขาแหละนะคะ เออฮะ แต่แป้งมองว่าตัวคุณบอกเลิกเขา แต่บางท่านคุยกับชาวพฤกษราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภด้วยกัน แป้งมองว่าตัวคุณถ้าบอกเลิกเขา เทเขา ตัวคุณน่าจะได้กลับมาเป็น The Empress เป็นคนที่สวยคนหล่อ แต่ว่าในความรู้สึกของคุณมันไม่ใช่แบบนั้นแหละ ความรู้สึกของคุณมันยังหลุดจากความรู้สึกเขาไม่ได้ นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ คราวนี้ค่ะมาดู เรื่องการงานการเงินของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ การงานการเงินการงานค่ะ เป็นยังไงบ้างคะในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะ The Judgment ค่ะ สิ่งที่คุณรอคอยอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการงาน แป้งมองว่า <laughs> คงต้องรอไปก่อนนะคะ คงต้อง balance สถานการณ์ในที่ทำงานไปก่อน จะเปลี่ยนงานใหม่ก็เปลี่ยนไม่ได้นะคะ โปรเจกต์ใหม่ๆที่รอความหวังอะไรต่างๆ คงยังไม่มาถึงในช่วงนี้นะคะ ในครึ่งเดือนแรกนะ อืม คุณคงต้อง balance สถานการณ์ไปก่อนนะคะ เป็นทำตัวเองเหมือนเป็น The Hangman แขวนความรู้สึกตัวเองเอาไว้นะคะ อย่าไปคิดมาก ไปเครียดกับมันนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะ โอเคค่ะ คราวนี้มาดูเรื่องการเงินของชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภค่ะ การเงินของคุณแป้งว่าคุณน่าจะน่าจะตระหนี่มากขึ้น เพราะก่อนหน้านี้คุณน่าจะใช้เงินเปลืองเลยแหละ คุณอาจจะอยู่ใน stage ที่ว่าได้เงินมาเยอะ แล้วก็ใช้เงินเยอะ แล้วจะทำให้แบบว่าสถานการณ์ในครอบครัวจะแบบไม่มีความสุขนะคะ คุณก็เลยคิดว่าประหยัดดีกว่า ถูกต้องแล้วค่ะ มันถูกต้องแล้วนะ เรื่องการเงินนะคะ ยังไงก็ประหยัดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองน่าจะมีรายรับรายจ่ายเข้ามา แต่ว่าเป็นทั้งรับจ่ายรับรับจ่ายรับจ่ายอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ยังไม่มีเงินเก็บนะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภ มาดูคำแนะนำค่ะ จากไพ่ Oracle Card นะคะ โอเค ใบแรกค่ะ Transformation นะการเปลี่ยนแปลงนะคะ You are express enormous change right now. Okay, which means are you passive? โอเค การเปลี่ยนแปลง ตอนนี้คุณอาจจะกำลังประสบปัญหาอะไรที่มันหนักใจหรือว่าปัญหาอะไรต่างๆอยู่ ไพ่ใบนี้บอกว่าขอให้ตัวคุณนะคะ อย่าคิดมากนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังประสบปัญหาอะไรที่มันยิ่งใหญ่อยู่ตอนนี้เนี่ย จักรวาลนะคะ เขากำลังที่จะเข้าข้างคุณเลยแหละนะคะ ถ้าคุณกำลังประสบปัญหาอันยิ่งใหญ่นี้ จักรวาลกำลังจะนำพรอันยิ่งใหญ่มาสู่คุณนะคะ ใจเย็นๆนะคะ โอเค แล้วก็ start delegating ใช่แล้ว ask older not to help you is trying to do everything by yourself ตัวคุณเองช่วยตัวคุณเองได้ แต่คุณต้องให้คนอื่นช่วยด้วยนะคะ พูดคุยสังสรรค์กับเพื่อนให้ผู้ใหญ่ให้ใครต่างๆ ช่วยว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะคะ ตัวคุณเองช่วยตัวคุณเองได้ แต่ต้องช่วยต้องหาคำแนะนำจากคนอื่นๆด้วยนะคะ ผู้ใหญ่รอบตัวที่สนิทก็ได้นะ โอเคค่ะ ชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภ นี่คือปักแรกหรือเปล่าเขาเรียกปักแรก ในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกสองของคุณนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้แป้งไปแล้วนะคะ แล้วก็ฝาก เอ่อ Facebook หมอเอ่อ ฝาก Facebook นะคะ หมอแป้ง Magic Tarot ด้วยนะคะ แล้วก็รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวแป้งจะใส่ให้ใน description box ข้างล่างนี้นะคะ โอเค ขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามนะคะ อ่า สวัสดีค่ะ